ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจให้เราได้ทุกที อย่างคนนั้นบอกว่าสิ่งนี้ดี หรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเอง เพราะถ้าอย่างนั้นอย่าได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุด เพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคน มันอยู่ที่ใจของตนยินดี คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย และชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ก่อนเคยคิด ว่าตัวเองไม่ได้เลิศหรูสมบูรณ์เหมือนใครใคร แต่พอมาวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจไม่มีใครไหนที่จะถูกใจคนทั้งโลก อย่างดอกไม้ที่ราคาแพงมันยังเหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน หรือเป็นดอกไม้เกิดบนภูเขาสูงชัน พอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้น และบางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดี พอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทน อย่างคนเราวันนี้สวยงามสุดแสน ก็เปลี่ยนแปลงเมื่อสู่วัยชรา จึงเป็นคำถามมานานแสนนานว่าใครกันแน่ที่สวยงามเลิศ
ไฟนี้นะครับ ลองใช้ของเครื่องพี่ชาโอดนะครับ ท็อป 80 มันเบามากเลยครับ
แต่สุดท้ายจงจำไว้
มันประมาณ 20 กิโลเอง
คนเราทั้งมวลนางงามเลิศเท่ากันแค่บางคนนั้นเขาสวยงามจากใจ
ผมใช้ 130 เนี่ยทอ 130เนี่ยประมาณ 30โล 250เนี่ยเกือบ 40โลเครื่องนี้
แต่บางคนใช้คำพูดสวยงาม
20 โลครับ น่าสนใจมากนะครับ
ส่วนบางคนมีรูปร่างที่งดงาม
พี่ชาโอดครับ
แต่สุดท้ายก็ตามมันอยู่ที่ใครจะเข้าใจ ก็เพราะชีวิต มันเป็นของเราจง